สวัสดีค่ะ นี่ป้าเล็กนะคะ เจ้าของร้านข้าวหอม ร้านอยู่ที่ปลายแหลม สนามบิน ใครอยากทานร้านอาหารก็มานะคะ เป็นอาหารพื้นบ้าน มีทุกอย่าง ซีฟู้ดก็มี แล้วก็ที่ร้านได้รับโครงการของรัฐบาลคนละครึ่งด้วย หรือถ้าไม่มีก็เชิญเลย รับทุกอย่าง ลูกค้าทุกอย่างมาได้เลย อาหารมีครบ อาหารพื้นบ้านหมดที่นี่ อาหารสดๆ แล้วก็ถ้าใครอยากทานก็แวะมาได้ทุกเวลา เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 3 ทุ่ม ทุกวัน ไม่มีวันหยุด